รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
ได้เวลา up level ความ trendy ก่อนใครในรายการ Whappening
Whappening กับ 30 นาทีที่คุณจะได้รู้ก่อน อินก่อนตั้งแต่เกิด
Food Trend ที่จะทำให้ feed ของคุณไม่เอา
ติดตามได้ในช่วง Food Feed
อ้าว โอ้โห
ไง
in trend นะเนี่ยขับจักรยานด้วย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ววันนี้ผมปั่นมาต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออ
คือการปั่นจักรยานเนี่ยมันก็ฮิตกันมาพักหนึ่งแล้ว พอฮิตไปเรื่อยๆ
อ่า
คนส่วนมากเขาก็รู้จักใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดมาเป็น community ที่ตอนนี้หลายๆคนก็สามารถพูดคุยกันในเรื่องของการปั่นจักรยานได้มากขึ้นแล้ว
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วง Food Feed ในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึง Bike Cafe ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะตามหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ต โอ้โหกำลังเป็นที่นิยมเลย
ถูกต้องวันนี้เราก็เลยพามาที่นี่ครับ Bike Cafe มีชื่อว่า Sora City ที่นี่เนี่ยใครที่เป็นคอปั่นจักรยานหรือว่าเป็น
Sora City
bike community เชิญที่นี่ได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันด้านใน
ไป
เชิญฮะ
เอาขึ้นมาด้วยเอาขึ้นมา
แน่นอน
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้าน Sora City แล้วนะคะ พี่เนยแล้วก็พี่แอม สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่คือพี่เนท นี่คือพี่แอมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมถามถึงที่มาของร้านร้านนี้หน่อยครับ
อืม
ส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาหรือกีฬา
ครับ
ค่ะ
ทุกประเภทอยู่แล้วแล้วก็มีจังหวะหนึ่งคือเหมือนเราต้องไปแข่งกีฬาแล้วก็
ฮะ
อืม
เหมือนเกิดอุบัติเหตุเอ็นไขว้เข่าหน้าขาด
ครับผม
อืม
นะฮะจากจุดนั้นก็ต้องไปผ่าตัดอย่างเดียวที่ทำได้ตอนนั้นคือปั่นจักรยานจากจุดนั้นก็เลยเริ่มปั่นแล้วก็แบบส่วนตัวก็เป็นคนชอบเจอคนเยอะๆเจออะไร
อื
อ๋อ
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม
ครับ
ก็เลยแบบอ้าวเอ๊ะสังคมมันแปลกดีนะไม่ใช่สังคมที่เราเคยเจอบวกกับตัวเองชอบเสพเหมือนพวกเรื่องงานดีไซน์พวกงานสายมินิมอลอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเริ่มมีความคิดว่าคงจะดีมากถ้าเกิดว่าได้ทำจักรยาน
โอ
อ่า
ในสไตล์ที่เป็นดีไซน์ที่เป็นของเราเองอะไรเงี้ย
้
ค่ะ
ฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยชื่อร้านก็คือโซระซิตี้แปลว่าอะไรครับ
โซระ ซิตี้
จริงๆตัว Sora City แปลว่าเมืองแห่งท้องฟ้าครับผม
ครับ
อืม
ครับคำว่าโซลาแปลว่าท้องฟ้า City ก็เป็นประเภทจักรยานก็คือตั้งใจจะให้มันรู้สึกเหมือน
ท้องฟ้า
warm ๆนั่งอยู่ที่
ฮะ
ค่ะ
นี่แล้วแบบใจเย็นๆไม่ต้องรีบไปไหนมากอะไรเงี้ยฮะเป็นวันสบายๆวันหนึ่ง
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นจักรยานที่แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว
อ่า
โซนของจักรยานจะมีอยู่3รุ่นตอนนี้นะฮะก็คือที่มารุ่นแรกที่เห็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทรง Dutch Bike นะฮะ
อ๋อเป็นแบบของเนเธอร์แลนด์หรือว่า
ใช
อ
ฮอ่ลแลนด์ที่เรารู้จักกัน
ืม อ่า
ครับก็คือยืม concept ของความคลาสสิกของจากประเทศบ้านแม่มาอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เงี้ยฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวนี้จะเรียกเป็นโซลาคลาสสิกนะฮะ
โซระคลาส
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยก็ว่าได้ฮะเพราะว่าแต่ละคันจะหน้าตาออกมาไม่เหมือนกัน
สิกอืม ค่ะ อ
ยังไงครับ
ืม
ก็คือจะเป็นจักรยานที่แบบเปิดให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบดีไซน์
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการขี่ให้เป็น character ของเขาอะฮะอย่างคันนี้เนี่ยจะสังเกตยางเนี่ยมันจะเป็นสีครีมแล้วก็ตัดกับสีเทาอ่อนๆนะฮะ
ครับผม
จุดเด่นของเราที่นี่ก็คือว่าเราจะค่อนข้างมีสีสันเป็นในแนวของเราเองเหมือนกัน
อ่า
แสดงว่า ทุกชิ้นเนี่ยสามารถแบบจัดในรูปแบบของตัวเองได้ถูกต้องไหมครับ
ใช
รวมไป่ถึงสีด้วยแล้วก็ติดยี่ห้อของตัวเองว่าแบบโซระซิตี้น่ารักจังเลยแล้วมีอะไรอีกครับที่สามารถเลือกได้อะไรเงี้ย
อืม โซระอ่า
เรียกว่าแทบจะทุกชิ้นเลยฮะตั้งแต่แบบ
ครับ
สีชุดเบรกนะฮะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็
ผม
ไปถึงแบบด้ามจับ
ด้ามโอ้ด้ามสีนี้ก็สวยใช
หรือเรียกว่ากริปนะฮะ
แล้วอย่างนี้เราทำกันที่ไหนครับประกอบที่ไหนแล้วลูกค้ามาซื้อมันต้องรอนานขนาดไหนถึงจะได้ครับ
่ อืม
ก็ระยะเวลาในการรอประมาณไม่เกิน1วันนะฮะ
หนึ่ง
เฮ้ย
จริงๆก็
วันโอ้โห
บ้าจริงปกติเขาเป็นแบบอ่ะเร็วสุดก็มี2 วีค
เจ๋งเนาะนอกจากดีไซน์จะสวยแล้วใช้งานได้ดีด้วย
ครับผม
แล้วถ้าเราได้รู้สึกว่าเราขับไอสิ่งที่มีน้อยๆอ่ะแล้วมันแบบสวยขนาดนี้ด้วยรู้สึกแบบภูมิใจเนาะ
อีกหนึ่งอย่างของ Bike Cafe ครับคือปั่นมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีแบบเครื่องดื่มหรือว่าอาหารให้กับลูกค้าได้ทานกันบ้างที่นี่เป็นยังไงครับคอนเซปต์ของอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
อ่า อาหาร
เราเน้นรสชาติที่เรียบง่าย homemade จบที่คำว่าอร่อย
อืม
กาแฟของเราเนี่ยค่อนข้างพิเศษ รสชาติเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะของกลิ่นถั่ว แล้วก็เป็น dark chocolate อะค่ะ
อืม อ
ซึ่งเป็น medium dark roast นะคะ
ื ม
คนที่ไม่ทานกาแฟก็สามารถทานได้เหมือนกัน
และอาหารล่ะอาหาร
อ่าอาหาร
homemade มีอะไรที่แบบเป็นเมนูหลักขึ้นชื่อบ้างครับ
เด่นๆของเราหลักๆจะเป็นแพนเค้กนะฮะ
ครับ
อืม
ก็จะเป็น ทุกรายการที่เป็นแพนเค้กตัวแป้ง
ค่ะ
อ๋อ
เราทำเองหมด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวข้าวหมูอบกาแฟ
ครับ
แล้วก็เอาตัวช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยมาหมักรวมกับหมู
ค่ะ
แล้วก็อบในเตาอบอะค่ะ เป็นรสชาติที่แปลกแต่ว่าหลายคนก็ติดใจอะค่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้พูดมาแล้วกาแฟก็พูดแล้วอาหารก็พูดแล้ว
ค่ะ อาหาร
เข้าครัวไหม
ใช่ลุยไหมลุยไหมอยากทำด้วยเลย
เออ ได้เลย
เดี๋ยวเรามาทำแพนเค้กกันดีกว่า เดี๋ยวให้พี่แอมสอนนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
เราจะโรยด้วยไอซิ่งก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครีมชีสสูตรของเราที่เราตีเองโรยหน้าด้วย
ครีมชีสแบบข้นๆค่ะ
crumble เลยค่ะ จากนี้เนี่ยเราจะราดด้วยครีมชีส และหลังจากนี้เราโรยด้วยสตรอเบอรี่สด
สตรอเบอรี่
นะคะ
แล้วก็
แล้วหลังจากนี้เราจะมีซอส homemade อีกหนึ่งตัวนะคะเป็น
ค่ะ
ครับ
ซอสสตรอเบอรี่ค่ะอัน
ลงไป
ทีเด็ด
นี้เราจะให้ลูกค้าเป็นคนราดเองเพื่อความ
เลย อ๋
ครับ
สนุกสนานในการถ่ายรูป
อ
โอเคเสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
เมนูนี้ชื่อว่า
สตรอเบอรี่ครีมชีสแพนเค้ก
ทาดา ของหวานเสร็จแล้วผมมีของคาวมาด้วยครับ
อ้าว อ๋ออันนี้ที่บอกไปคือเมนูหมูอบกาแฟ
ค่ะ
อ่า
ข้าวหมูอบกาแฟ
อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับผมทั้งสองเมนูเลย
กลิ่นกาแฟจริงๆชัดเลย
เหมือนคนทานกาแฟเข้าไปอะค่ะมันจะแบบติดลิ้นติดคออย่างนี้นะคะเป็นกลิ่นืหอมๆ
อ ม
นุ่มนะ
นุ่มเลย
นุ่มเลย
สุดท้ายครับผมฝากร้านหน่อยฮะ
อยากให้พี่แอมพี่เนทฝากร้านนิดนึง
ฝากร้านด้วยนะคะ
ก็เป็นที่ที่แบบว่าถ้าวันไหนอยากจะเป็นวันสบายสบายวันหนึ่งก็นึกถึงที่นี่ได้ครับผม
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่กลางซอยสุขุมวิท26เลยครับผมอยู่ตรงบริเวณโค้งติดถนนใหญ่เลยฮะ
ดูแมปได้ที่ Facebook ของเรานะคะ
ได้
โอเคในวันนี้ขอบคุณนะครับทั้งพี่แอมและพี่เนทครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแน่
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
อัปเดตทุกเรื่องดนตรีก่อนใคร
ในช่วง Music Madden
Music Madden.
น็อตครับ
ครับ
น็อตเคยมีอารมณ์แบบว่านั่งดู MV อยู่ตามบ้านฟังเพลงแล้วก็แบบมีจินตนาการว่าถ้าเราเป็นคนทำ
อือฮึ
MV หรือเราแบบมี
อ่าฮะ
MV เพลงของตัวเองเนี่ย
ครับ
เราอยากจะจินตนาการแบบให้ MV เราเป็นยังไงอย่างนี้ไหมมีไหม
เฮ้ยผมมีอารมณ์นี้บ่อยพี่เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
MV นี้มันน่าจะเพิ่มแบบนี้นะหรือแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าผมมีสิทธิ์ที่จะทำ
เออเออ
MV เองจริงๆนะ
อืม
ผมอยากจะจ้างใครก็ได้ที่เขาไม่ค่อยได้เล่น MV อ่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นแบบ พี่เบิร์ดเป็นแบบซุปตาร์เป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยก็ได้หรือว่าเป็นพลเอกประยุทธ์
เออ
มาเล่น MV
เออ
ทำให้ MV ของเราเนี่ยแบบมีการพูดถึงแล้วก็มีที่มาที่ไปให้เขามาเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเล่น
เออ อ่า เออ
เออแบบนั้น
อันนี้ก็แปลกเนาะ
ใช่อันนั้นเลยพี่อะเป็นไง
เออถือว่าเป็นแปลก ถ้าเป็นพี่เหรอ ก็จริงๆบ้านเราเราจะเห็นแต่ว่าเป็นเหมือนละครเนาะเหมือนว่าเราดูละครอ่ะเราก็อยากที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นแนว
อ่าใช่ใช่
abstract คือเราไม่ต้องจำเป็นว่าฟังเพลงแล้วดู MV ให้มันดูรู้เรื่องเป็นเนื้อหาก็ได้จริงๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราอาจจะดูเป็นแบบเออถ่ายเลยก็ถ่ายดูไม่รู้เรื่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆ
ใช่ จริงเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเหมือนโลกมันไปไกลมากแล้ว
เออ
โดยเฉพาะเรื่องขอ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมาแรงแล้วก็มันพัฒนาจริงจนทำให้ทุกวันนี้ MV เนี่ย
ใช อืม อืม อืม
เราเป็นคนดู
อืม
ศิลปินอยู่ในจอแต่สามารถ
อืม
interactive กันได้แล้ว
อ่าขนาดนั้นเลย
อ่า ไม่ธรรมดา
เออไม่ธรรมดาจริงก็จริงอย่างที่น็อตว่านะเพราะเดี๋ยวนี้ MV เขามีการแบบพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลงทุนไปถ่ายทำต่างประเทศ
ครับ
นะพวก production อะไรต่างๆเนี่ยยิ่งใหญ่แต่อาจจะเป็นในโซนของเมืองนอกของไทยเนี้ยต้องให้เวลานิดนึงเออให้เวลากันนิดนึง
อ่า ครับ ครับผม
สวัสดีครับผมต้าวง paradox ครับ ครับก็ MV สมัยเนี้ยมันมีวิวัฒนาการเยอะมากแล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยจะมีให้เล่นกับคนดูเยอะนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นครับผมว่ามันทำให้มีกระแสที่ดีคนก็อยากจะมาดูอยากจะมาเล่นอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเพลงต่างๆคือโคเพลนี่มีหลายตัวที่ค่อนข้างล้ำสมัยอยู่ตลอด และตัวล่าสุดทำให้คนดูเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกอะไรต่างๆนะเลือกฉากเลือกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการทำให้ คนดูสนุกและที่สำคัญก็คือมันทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูได้เรื่อยๆ เหมือนเราเล่นเกมเราจะติดเพลงในเกม จำได้อะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่า มันฝังไว้อยู่ในตัวเรามันทำให้คนเนี่ย สนใจฮะ สิ่งเนี้ยที่ขาดมากใน MV ยุคหลังคือต่อให้ทำดีแค่ไหนโอกาสที่จะเรียกร้องให้คนมาสนใจมันน้อยครับวิธีการนี้เป็นวิธีที่ดีมากครับ
ประพัฒน์ คุศริวณิชกรครับ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
จริงๆของโคเพลเนี่ยตัวผมเองก็ติดตามมิวสิกวิดีโอของโคเพลมาหลายๆตัวมาตลอดตัวล่าสุดที่เห็นตัวมิวสิกวิดีโอเพลงอิงเนี่ยมันเป็นการแสดงลูกเล่นอีกรูปแบบหนึ่งในเชิงของ interactive จิตวิทยาของมันจริงๆเนี่ยมันพยายามจะบอกกับคนดูเพราะว่าคุณกำลังจะดูมิวสิกวิดีโอที่ออกแบบโดยตัวคุณเองผมว่านั่นคือจิตวิทยาของมันเพราะว่าพอคนเล่นปุ๊บเนี่ยก็คุณก็สามารถไปโพสต์ใน Facebook ใน Twitter ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นจิตวิทยาโดยพื้นฐานที่สร้างให้คนดูมีส่วนร่วม
โอ้ยนี่ไง นี่พอกดตรงนี้ก็กลายเป็นอีกเรื่องเลย เจ๋งมากสุดยอดเลยเนาะ
เจ๋งมากนะพี่อย่างนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเราได้เล่นไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงของเขาไปด้วย เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่าง คือทำให้เพลงเนี่ยมันซึมไปในหูของเรา อยู่ดีๆก็ร้องตามได้แล้วก็
ซะอย่างนั้น
เพราะขึ้นมา
ใช่ แล้วก็เหมือนกับเราได้กำกับเองแบบง่าย ๆด้วยนะ
ครับ
คือเลือกกดเองเนื้อเรื่องก็เป็นไปตามที่เรากด สนุกปะล่ะ
ครับ
แต่อันนี้ของโคเพเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นเหมือนแอนิเมชัน
อ่าฮะ
แต่ก่อนหน้านี้นะก็มี MV ของ Taylor Swift นะ
ครับ
ชื่อเพลง Blank Space
อ๋อ
เขาก็สามารถให้คนดูเนี่ยมีส่วนร่วมใน MV ของเขาได้เหมือนกันคือเป็นแบบ interactive เนี่ยแหละ
ครับผมก็คือสามารถกดให้ Taylor Swift เดินตกน้ำก็ได้ หรือว่าเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยเหรอมันเป็นยังงอะ
บ้าไม่ใช่ มันก็สามารถมองเห็นได้ 360 องศา
อ๋อ
ทั้งสองข้างจากที่เราจะเห็นเป็นแบบแบนๆ
ครับ
ใช่ไหมอาจจะเห็นว่าเอ้ยข้างซ้ายของเขามีอะไรข้างขวามีอะไรอะไรอย่างนี้
ฮะ ใครที่อยากรู้ไปดูกันครับ
ครับก็ของ Taylor Swift ก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีมุมมองที่มากขึ้นนะคือดึงฉากต่างๆอะไรเงี้ยฮะแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคนน่ะสามารถเลือกได้ แล้วคนจะรู้สึกว่า มีส่วนร่วม แล้วเพลงก็เหมือนเราฟังบ่อยๆขึ้น มันก็เป็นการโปรโมทโดยที่ว่าไม่ต้องอาศัยว่าเปิดบ่อย คือคนเข้ามาหาเองมาเล่นกับมันเอง แล้วเล่นได้ตลอดเวลาครับ
ตัวงานของ Taylor Swift เองมันก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบมากกว่า ว่า คุณจะได้ดูมากกว่าที่คุณเห็นในปกติใน YouTube มันพิเศษถ้าคุณมีสิทธิพิเศษกับอะไรอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการทำงานที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่
นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียใหม่ๆนะฮะที่เก๋มากๆเลยสำหรับการทำ MV ครับ มีการ interactive กันระหว่างคนดูกับศิลปิน เชื่อว่าในอนาคตศิลปินไทยต้องเอาบ้างแหละครับ
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้คนดูด้วยเนาะเราจะได้ดูอะไรที่ใหม่ ๆ ไม่ตบตี
มีเรื่องราวเดินไปเรื่อย
อะไรอย่างนั้นจะได้สนุกสนุกกันก็รอติดตามในบ้านเราน่าจะมีในอนาคตเนาะ
ๆ ครับ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
แชร์ก่อนให้อินก่อน
กับทุกเรื่องโซเชียลในช่วงโซเชียลกีก
Social Geek.
น็อตคะในฐานะที่น็อตเนี่ยผ่านมาทั้งงานหนังนะงานทุกอย่างเลยงานแสดงเนี่ยเคยหวังไหมว่าตัวเองจะได้รางวัลจากอะไรที่ตัวเองแบบแสดงไปบ้าง
ครับผม ครับผม เอาจริงๆนะผม
อืม
หวัง
อืม
หวังลึกๆเพราะว่าทุกเรื่องก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ยผมได้อ่านบทแล้วก็ได้ดูถึงวิธีขั้นตอนในการทำแล้วเราก็แอบคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราเล่นเนี่ยมันมีคุณภาพจริงๆครับ
อืม อืม อ่า อ่า ที่พี่ถามน็อตเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแจกรางวัลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งวงการเพลงหรือวงการภาพยนตร์นะเขาก็ใกล้กันละเป็นช่วงต้นปีไง
ฮะ ถูกต้อง
เนี่ยอย่างออสการ์ที่จะมาถึงเนี่ยไม่อีกกี่วัน3 วันเนี่ยละ
ฮะ
จะแจกแล้วเออ
อ๋อซึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทยอยปล่อยนอมินีออกมาแล้วนะครับว่าใครที่จะมีการลุ้นรับรางวัลต่างๆของออสการ์กันบ้างเราเองคนไทยนะก็ตื่นเต้นตามไปด้วย
อืม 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 ใช่เนี่ยตื่นเต้นแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของ Social Geek ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของการประกาศผลรางวัลออสการ์ด้วยกันนะคะ ผ่าน #Oscar2015 นะคะ ทาง Twitter นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ไงเข้าไป #Oscar2015 นี่โหมาเต็มเลยอะ
ครับผม ใช่
เห็นไหม
ส่วนใหญ่ก็ต้องเชียร์หนังของตัวเองเนาะเพราะว่าเราอุตส่าห์เล่นเองทำเองอ่ะเราก็แบบอยากให้หนังของตัวเองได้รับรางวัล
อืม ใช่ แล้วก็พวกแฟนๆต่างๆ บางคนเนี่ยไม่ได้เชียร์ภาพยนตร์ที่ตัวเองชอบนะเชียร์ไปถึงทีมงานเบื้องหลังเออ
อืม ใช่แล้วนี่คือแบบฝรั่งแล้วก็คนไทยเนี่ยทั้งอินแล้วก็มีทั้งเกลียนด้วยหลายอันเลย
อืมใช่ เยอะแยะไปหมดต้องไปไล่อ่านดูเยอะมาก
นะ นะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ย ใครที่จะเป็นคนได้รับรางวัลไปในอีก3วันข้างหน้าเราไปถามกูรูกันดีกว่าครับว่าคนที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการภาพยนตร์หรือว่าหนังของเมืองไทยเนี่ยเขาเชียร์ใครหรือว่าหนังเรื่องไหนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าวินกันบ้างเชิญชมครับ
อืม ใช่แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สาขาแรก สาขานักแสดงนำหญิง
ติวดิเซีย
ผู้เข้าชิงนักแสดงนำฝ่ายหญิงปีนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าดูจากกระแสตอนนี้ผู้คนจะพูดถึงจูเลียนมัวจากเรื่อง Still Alice นะฮะคือจูเลียนมัวเนี่ย เป็นดาราที่เราเห็นเธอทุกปีนะครับเข้าชิงออสการ์มา 4 ครั้งนะครับยังไม่เคยได้สักครั้ง ผมเดาว่าจูเลียนมัวว่านี่จะเป็นการเข้าชิงที่เป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้รางวัลหลังจากที่ชิงมาแล้ว 4 ครั้ง
ก็สำหรับนำหญิงออสการ์ปีนี้นะฮะ ก็ดูไปแค่ 2 คนเองครับ ก็คือดูโรสมูนไพค์ Gone Girl นะฮะ แล้วก็ Felicity Jones นะครับ จาก Theory of Everything ครับ ถ้าให้เชียร์คงเชียร์คนนี้นะฮะ คนที่เล่นเป็นเจนฮอว์กิงก็คือ Felicity Jones คือหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นหนังประวัติ สตีเฟนฮอว์กิงอย่างเดียว มันเป็นหนังประวัติของเมียเขาเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่า ๆกันเลย แล้วก็ คือผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็น acting เขาจะมาแสดงเหมือนเป็นคนที่เก็บงำอารมณ์อะฮะแล้วก็แสดงออกแต่น้อย แต่ว่าโหมันพิเศษมากๆเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็น acting ที่ โดดเด่นมากของปีนี้ครับ แต่ว่าสำหรับตัวเต็งที่คิดว่าน่าจะได้คงเป็นจูเลียนมัวร์ครับ Still Alice เพราะว่าเห็นกวาดมาเรียบเลย <laughs> ทุกสถาบันอะไรเงี้ย
โดยส่วนตัวผมเลยคิดว่าผมขอเชียร์เรื่องที่ผมดูแล้วกันฮะคือ Gone Girl นะฮะผมดูแล้วขนลุกเลยฮะความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นตอนที่ดูเลยนะฮะคือกลัวผู้หญิงคนนี้มากฮะโรสแมนไพค์แสดงได้เป็นมนุษย์มากเหมือนยิ่งเข้าใจยิ่งไม่เข้าใจอ่ะหน้าตาเขาในบางฉากมันทำให้เราไม่เข้าใจอ่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่ผมว่าเล่นยากนะเล่นอะไรให้รู้สึกได้ถึงขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แต่รู้สึกกลัวมากๆเลยครับ
สาขาที่ 2 นักแสดงนำฝ่ายชาย
สำหรับผมและปีนี้เนี่ย จะเป็นการชิงกันระหว่าง 3 คนนี้แหละครับไมเคิลคีตันในฐานะรุ่นเก่า ออสการ์ชอบโหวตให้กับดารารุ่นเก่าที่กลับมาสำเร็จใหม่มันอย่างที่บอกมันเป็น popular vote นะมันมีความน่าสงสาร มันมีความเห็นใจ มันมีความชื่นชมในฐานะฮีโร่เก่าอะไรทำนองนี้นะครับ เอ็ดดี้เรดแมนเนื่องจากว่าบทที่เล่นมันโดดเด่นเหลือเกินนะครับ character ดีเหลือเกิน แล้วก็สตีฟคาเรลในฐานะที่แบบโอ้โหเขาพลิกโฉมได้ อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลย และเชื่อว่าในที่สุดไมเคิลคีตันจะได้ครับ
ที่คิดว่าจะได้เนี่ย น่าจะเป็น เอ็ดดี้เรแมน จาก Theory of Everything ก็เล่นเป็นสตีเฟนฮอว์กินซึ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งความรู้สึกและทางร่างกายนะฮะออสการ์ก็ชอบการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างนี้
ถ้าจะเชียร์สักคนหนึ่งใน list เนี้ยก็ขอเชียร์เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบทแล้วกันฮะผมว่าเบเนดิกอินกับบทอลันทูริงมากก็เป็นบทที่สุดยอดมากเหมือนกันคือขนาดสั่ง cut แล้วเขาก็ยังร้องไห้ต่อไปอ่ะถึงขั้นเขาใช้คำว่า breakdown คืออินจนรับไม่ได้เพราะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันผ่านอะไรที่หนักหนาสาหัสในชีวิตมามากอะฮะการเล่นให้เราเชื่อได้ว่าเป็นคนอย่างนั้นน่ะสำหรับผมว่าเขาทำให้เราเชื่อได้จริงๆ
อีกรางวัลคือรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม
สน.บางยี่ขันครับผม พุ่มกับ
เมื่อกี้ที่เดามาทั้งหมด3รางวัลก่อนหน้านี้ไม่มีอันไหนที่ผมฟันธงได้เด๊ะเลยนะฮะแต่รางวัลนี้ผมฟันธงแบบ ถ้ามีธงตรงนี้ก็จะฟันให้ดูเลยว่า มันเป็นของริชาร์ดลิงเลเตอร์แน่นอนนะฮะจากเรื่อง Boyhood คือต่อให้ Boyhood ไม่ได้รางวัลหนังเยี่ยมนะแต่ผู้กำกับเนี่ยอันนี้คือนอนมาเลยครับทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันทำได้ยังไงอ่ะการทำหนัง 12 ปีอ่ะการควบคุมตัวละครชุดเดียวกัน 12 ปีการเขียนเนื้อเรื่องที่มันกินเวลายาวนานตั้ง 12 ปี ทำได้ยังไงดังนั้นริชาร์ดลิงเลเตอร์ครับจะขึ้นไปคว้ารางวัลออสการ์ในฐานะผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาแน่นอนครับ
ก็น่าจะเป็น Imitation Game นะเพราะว่า อย่างว่าแหละมันเพราะมันว่าด้วยเรื่องที่ใหญ่กว่าประเด็นที่เขาเอามาเล่ามันค่อนข้างจะใหญ่แล้วมันโดนใจคน ทั้งในแง่ของตัวปัจเจกบุคคลและในแง่ของทั้งการเมืองสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยพี่ก็คิดว่า คนนี้น่าจะได้
ก็สำหรับผู้กำกับก็คงมองคล้ายๆหนังยอดเยี่ยมครับก็คือผมมองงานที่มันทะเยอทะยานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันลงตัวและลึกซึ้งด้วยก็คงจะเป็นริชาร์ดลิงเคลเตอร์จาก Boyhood นะครับผมว่ามันจะเป็นกลายเป็นหนังคลาสสิกตลอดกาลเรื่องหนึ่งของโลกภาพยนตร์นะฮะ
และรางวัลใหญ่ที่สุดภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
นางนาค
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม โอกาสสูงที่สุดน่าจะเป็น Boyhood เพราะว่ามันเป็นหนังประวัติศาสตร์จริงๆฮะมันเป็นหนังที่จะอยู่ในตำราเรียนไปอีกนานเท่านานต่อไปนักเรียนเวลาเรียนวิชาภาพยนตร์ คุณครูต้องยังไงก็ต้องยกเอาหนังเรื่องนี้มาพูดถึง นะฮะแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าออสการ์ชอบโหวตให้กับหนังแบบนี้หนังที่มันเป็นการยกระดับให้กับวงการหนังอเมริกันปีนี้ก็น่าจะเป็น Boyhood นะครับ
คิดว่าน่าจะได้นะครับจริงๆก็เป็นหนังที่ผมชอบด้วยแหละแล้วก็คิดว่า มันน่าจะเป็นหนังของยุคสมัยเลยเพราะมันเป็นการทำงานที่พิเศษมากคือเรื่อง Boyhood ครับเพราะว่าโดยวิธีการของหนังตามถ่ายชีวิตเด็กคนหนึ่งที่ต่อเนื่อง 12 ปีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า มันพิเศษมากๆทำได้ยากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่วิธีการที่เจ๋งเนื้อหา แล้วก็คำถามที่หนังถามออกมาผมว่ามันลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากเลยครับก็เลยคิดว่า Boyhood น่าจะได้ไปครับ
ผมขอทายว่าเป็นเรื่องที่เข้าชิงหลายสาขาที่สุดในออสการ์แล้วกันครับก็คือเรื่อง Birdman ผมรู้สึกว่า Birdman มีองค์ประกอบที่ครบสำหรับเวทีออสการ์ออสการ์มันเป็นเวทีมันมี character ของหนังที่จะได้รางวัลอยู่ประมาณนึงผมรู้สึกว่าหนังยอดเยี่ยมอ่ะมันมักจะมีความอเมริกันอยู่นิดนึงเรื่องภาพเรื่องสไตล์ของหนัง มันโดดเด่นนะฮะมันโดดเด้งขึ้นมาจุดพลิกผันในเรื่องอะไรเงี้ยฮะจากดาราตกอับพยายามจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยองค์ประกอบโดยรวมของหนังเรื่องนี้มันโดดเด่น พอที่จะมีลุ้นรางวัลหนังยอดเยี่ยมเท่านั้นเองครับ
ต้องพูดคำนี้ว่าเซียนอยู่ตึกแต่ละคนเนี่ยก็ให้ทัศนะที่แตกต่างกันออกไปเรื่องนี้ก็ดีเรื่องนั้นก็ใช่
ใช่
แต่อย่าลืมนะฮะสองเรื่องที่น่าจับตามองมากๆก็คือ 1. Birdman กับ 2. The Grand Budapest Hotel
นี่โหวตเรื่องสอง
ชอบใช่ไหม
ชอบมากชอบผลงานของเวส แอนเดอร์สันมาก
แต่อย่าลืมว่า 2 เรื่องนี้เนี่ยเขาเข้าชิง 9 สาขาเท่าๆกัน หรือไม่แน่
อืม
บางทีม้ามืดเนี่ยอาจจะแทรกเข้าวินก็ได้รอติดตามครับ
อืม แกรนด์บูดาเปสต์ โหนี่เชียร์ออกนอกหน้าแล้วอาจจะผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะอย่าลืมไปรุ้นร่วมกันนะคะในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่
ครับ
87 อย่าลืมไปเชียร์ กลับมา up level ทุกเรื่องเทรนด์กันได้ใหม่ในรายการ Whappening
Whappening ทุกวันเสาร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงทางช่องวัน
และเกาะติดเรื่องอินๆได้ 2 ช่องทาง Follow @whappeningtv และ Facebook Fanpage Pepsi ไทย
เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
รู้ก่อนตั้งแต่เกิด
Whappening.